สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพ็ญได้สมาชิกใหม่อีกแล้วเด้อค่ะ แม่ทองแดง ใส่หยังก่อนพ่อใหญ่
วินเชสเตอร์
วินเชสเตอร์
99
99 ได้ตัวผู้พี่น้องเอ้ย ลูกพ่อใหญ่มา ควายกับผู้ งัวกับผู้ ลูกกับผู้เด้อพี่น้อง
แม่ใหม่ แม่ใหม่สิได้อยู่ แม่เก่านี่บ่ได้หรอก
ลูกก็มีแต่ผู้ชาย งัวก็มีแต่ตัวผู้ ควายก็ยังมาตัวผู้อีกอยู่
อยากลองมึงแม่ใหม่อยู่
เอามาเลี้ยงบ่ ยังสิได้ตัวแม่ <laughs> แม่ทองแดงลูกตัวที่สองเด้อพี่น้อง ตัวที่แรกนั่นมันเป็นไอ้อีหยังก็พ่อใหญ่ ซุปเปอร์เอกเนาะ สาวคำแพง ซุปเปอร์เอก อันนี้ตัวลูกที่สอง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง แม่เพิ่นกะฮู้ฮู้เด้พวกเนี้ย บ่หืดบ่ย่างใส่คนเด้ ถืกแพงกะแดงไว้ก่อน ถืกแพงกะเลี้ยงเขาคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้เลี้ยงเพิ่นมาแล้ว เฮาก็ดูแลเพิ่นคือเก่า ตอนนี้ลุกได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหานมกินนมไปแล้วพี่น้องรอบนึงแล้ว เห็นบ่ค่ะ วินเชสเตอร์ 99 เฮ็ดตูอยู่เลยพี่น้อง <laughs> กำลังอุจุกะจะ อุจุกะจะ เอ้ย ไปดูดอีหยังเขาบาด เอามานี่ ให้เพิ่นดูดกินนมพี่น้อง เพิ่นได้กินรอบนึงแล้วล่ะ อยากให้เพิ่นดูดทุกหัวเลยพี่น้อง คันมันออกมาใหม่แบบนี้ ให้งัวมันดูดทุกหัวเลย ไอ้นมงัวมันจังสิเหี่ยวแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ
บอกว่ามันดูดหัวหน่อย
ดูดหัวใหญ่ หัวนี่เด้พ่อใหญ่ทางหน้านี่
ดูแล้ว
โอ้ เก่งแล้วเว้ย เอาให้มันได้เบิดซุหัวเด้อ ฮูมันจังสิบ่ตัน ฮูนมจังสิบ่ตัน โอ้ เก่งนะ เก่งนะ อ่อนละบาด เริ่มอ่อนละหัวนม แม่กับน้ำนมหลายๆ พี่น้อง ไหลยั่วรั่วเลย อ่อนเบิดละละบาดเนาะ ให้ลูกกินนมนี่ละทองแดง <coughs> นมจังบ่ตึงบ่ไข่บ่เก็บ เห็นบ่ ดูดได้แล้วอ่อนแล้ว แม่เพ็ญฝากจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ถ้าผู้เลี้ยงงัวที่บ่เคยรู้ว่า ลูกมันออกมาใหม่ๆแล้วนี่ เฮาพยายามให้มันดูดนมเลยเด้อค่ะ เด้อ คันมันลุกได้ ให้มันกินนม ให้มันดูดทุกหัวเลยค่ะ พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้หัวนมของแม่นี่มันสิอ่อนละ รูดหาหน้าละมันสิบ่ยากแม่พี่น้อง ถ้ารอให้มันกินเองบ่ได้เด้พี่น้อง น้ำนมแม่มันตึงละ นมมันสิไข่ เดี๋ยวมันสิดูดบ่ได้แม่ค่ะ แม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยสำหรับผู้ที่บ่ทันเคยเนาะค่ะเนาะ ผู้กำลังสิเริ่มมาเลี้ยงก็ได้ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นได้กินสองรอบ หัวนมเริ่มอ่อนแล้วบาด เบิ่งดากแน่ เบิ่งดากแน่ <laughs> ว่านี่เห็นหน้าคักอยู่ เพิ่น เพิ่น อย่าติงลูก อย่าติง แม่เพิ่นกะฮู้อยู่พี่น้อง ยืนให้ลูกกินนมบ่ได้เข้าซองยาก เห็นบ่ค่ะ สังเกตง่ายๆ ถ้างัวน้อยมันได้กินนมมันจะแกว่งหางว่าซั่นค่ะ คุณหมอเพิ่นบอกมาเนาะ ตามที่แม่เพ็ญเลี้ยงงัวมาเพิ่นก็บอกมาว่า สังเกตเบิ่ง ถ้างัวน้อยดูดนมปุ๊บนี่ ถ้ามันได้กินนมมันสิแกว่งหางว่าซั่นค่ะ แม่เพ็ญก็จื่อมาจากคุณหมอเพิ่นบอกพุ้นล่ะค่ะ
กินในสู่หัวมัน เหมือนนมแม่มันตัวแรกมันจะเป็น
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังดูดนม พุ้นนะ นมเต็มปากเลยค่ะพี่น้อง นมแรก งัวนมแรกมันก็คือกันล่ะค่ะ กับคน มันสิมีนม นมหัวนมใหม่ๆเนาะ คุณหมอเพิ่นบอกเนาะ พยายามให้มันกิน มันเป็นนมเหลือง นมเหลืองแรกๆนี่มันสิเฮ็ดให้งัวแข็งแรงแหมค่ะ พี่น้อง พยายามให้มันกินไวๆ คันมันลุกขึ้นมานี่คือ ประคองมันดูดนมเลยแหมค่ะ พี่น้อง ให้มันได้กินนมหัวแรก น้ำแรกแหมค่ะ น้ำแรกนี่มันสิเฮ็ดให้มีภูมิต้านทานโรคได้แหมพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ นี่ ฮะ <laughs> งัวออกมาตัวใดก็รักษาพี่น้องนี่ เปรี้ยว เปรี้ยว หมาที่เลี้ยงอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ ก็สิดูแลรักษาตลอดเลย เล่นนำงัวตลอดแหมพี่น้อง ควายออกก็เล่นนำควายดูแลมาเลยตลอดเลย ถ้ามันเป็นคนมันก็สิเป็นแสนรู้แหละพี่น้อง เห็นบ่คะ ว่าดูตบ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  คันแม่นเอิ้นก็สิว่าบริการแม่นบ่ค่ะ บริการรักษา <laughs> รักษางัวน้อยให้ทุกตัวเลย ควายออกก็รักษา งัวออกก็รักษาค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้บริการ <laughs> ให้มันอ่อนเบิดทุกหัว ลูกน้อยก็บ่ปานนะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ คันเห็นเขาแข็งแรงเขาก็ดีใจ เห็นบ่พี่น้อง แกว่งหางดิ๊ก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  เพิ่นได้กินนม แม่เพิ่นก็ฮู้ไคอยู่ ทองแดง แม่ทองแดงก็ฮู้อยู่
ญาติหมุนไปหน้าไรแม่เฮ้ย ดูดแต่หม่องเก่านี่มันยังบ่หลุดปาก แนวกินบ่เป็น มีแต่หมุนกระเด้อเฮ็ดจั่งใด
มีแต่เลี้ยงกับเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ หน่อยหนึ่งก็ผสมพันธุ์ หน่อยหนึ่งก็ออกลูก เที่ยวผสมเที่ยวออกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าราคางัวก็คือถืกแท้ ถืกก็เลี้ยงเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ตนซาดเพิ่น แม่นเพิ่นปากบ่ได้เพิ่นกะสิมีความรู้สึกคือกันล่ะกับเฮา
โอ้ เหี่ยวเลย
ดูแลเพิ่นไป ตัวใด โอ้ เอาละพ่อใหญ่ข่อยว่า
กินอีก
บ่
กินไหนกินอีกก็
โอ้ บ่ทันอิ่มอยู่น่ะ พวด เพราะว่าอิ่มน่ะละ เพิ่นถอยแล้ว
อิ่มไหน
ปล่อยเพิ่นให้แม่เพิ่นไปเล็มหญ้าซะ ไปละ บักหล่าสิชื่อว่าจังใดน้อนี่เนาะ เห็นว่าพี่น้อง เอ้ย โกโยกะยะ เป็นตัวผู้ตัวแม่เฮาก็ดีใจพี่น้อง ว่าขอแต่ว่ามันออกมาเป็นตัว ให้มันสมบูรณ์ <laughs> ย่างม้อนเที่ยงอยู่ กุจุกะจะ กุจุกะจะ พุ้นน่ะ นี่ เดี๋ยวสิส่งไปให้เสิร์ชเบิ่ง ปวด ปวด ย่าง เนี่ย เห็นบ่ค่ะ ดากจูรูเลย ดากเพิ่น น่ะ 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 ย่างบ่ทันได้เที่ยงอยู่ กุตะ กุตะอยู่
ดากแกนจุกู
ดากสูงพร้อมเนาะ พุ่น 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 เพราะว่าแม่มันก็เลือดร้อยแล้วเนาะ เนี่ย หน้าเพิ่นบุญ เฮ็ดตูอยู่อยู่ จอมขวัญอยู่โตหน้าผาก